ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้แอดอาจจะไม่ได้ใช้หูฟังนะครับ อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึง แต่ว่ามีการอัปเดตใหม่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ซึ่งการอัปเดตเนี่ย เป็นการอัปเดตที่ทางเรานะครับผมได้อัพเป็นตัวไฟล์ API 30 นะครับผม ซึ่งรองรับ Android 11 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผม ผู้เล่นส่วนใหญ่จึงไม่สามารถเล่นได้นะครับ แต่ตอนนี้พี่ซันหรือว่าผู้พัฒนาเกมของเรานะครับผมก็ได้ทำการอัปเดตตัวไฟล์ใหม่เข้าไป อย่างที่แอดได้อัปเดตเลยนะครับผมว่า อย่างที่เขาได้อัปเดตตัวไฟล์ใหม่เข้าไปเป็นไฟล์ที่เวอร์ชันAPI 20 นะครับผม 20ประมาณ 20 20 22 นะครับผม ซึ่งรองรับ Android 5.0 นั่นเอง ซึ่งมันถือว่าเป็นข่าวใหญ่อย่างหนึ่งเลยนะครับผมว่า ก็คือจะว่ายังไงดีอะไม่รู้ว่า Android เวอร์ชันเก่าๆ จะกลับมาเล่นได้ไหม แต่ว่าแอดมั่นใจว่ายังไงก็อยู่ที่สเปคของเครื่องที่ต่อให้อัพไฟล์ได้นะครับผม แต่ยังไงขอเอามือถือส่วนใหญ่กลับมาเล่นได้ก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวตอบผู้เล่นก่อนนะครับเยี่ยมเจ๋งโอเคเอาเป็นว่า รอผลคืนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะอาจจะเร็วสุดภายในคืนนี้นะครับผมเห็นไหม รออัปเดตคืนนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงมีประกาศอะไรยังไงอีก ก็เข้ามาดูที่แอดประกาศในกลุ่มได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวพบกันคราวหน้าครับผม บ๊ายบายครับ อย่าลืมไปดูในกลุ่มด้วยนะ <laughs>